เนียม happy ก็สวัสดีครับก็ชอบพูดมาก Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะไปเที่ยวเชียงราย ก็สับทริปไปเที่ยวเชียงรายนะครับ
Okay.
ทริปไปเที่ยวเชียงรายในคลิปนี้ อาจจะเป็น vlog ไม่รู้เป็น vlog mini หรือเป็น vlog ธรรมดา ก็ vlog นะครับ โอเค ถ้าอยากดูแล้ว เตรียมของคือผมน่าจะออกประมาณตี 4นะครับ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวต้องไปเตรียมของแล้วกันนะ โอเค เจอกัน เวลานี้เวลา ตี 3:53 ว้าว ตอนนี้เราก็อยู่ในวัดร่องขุ่นเลยนะ นี่ทางเข้า
โอ้
Okay.
โหสวยมากเลยโด
มือเลยไหม
I get overwhelmed so easily. My anxiety creeps inside of me, makes.
ก็นะครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมเอฮักเรสซิเดนต์โฮเทลนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อ เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้เราไปวัดร่องขุนมานะทุกคน
Okay.
ถ้าไม่จุใจ เดี๋ยวไปเจอพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้ผมอาจจะไปขึ้นเหนือกว่านี้นะครับ พรุ่งนี้ผมอาจจะไปขึ้นดอยนะ ดอยแม่สลองทุกคนยังไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้กันเลยพรุ่งนี้มีอาหารเช้าด้วยไปเลย
ต้องเดินอย่างนั้นแม่
ไร่ ตาพานเสื้อผูกกว่า 100 ไร่ มะเฟืองยักษ์ มัลเบอร์รี่ สตรอเบอร์รี่
ขึ้น คนเดินขึ้นอีกแล้ว
เป็นไง
กินข้าว
ไม่ได้ไหม ไม่รู้มั้ง
ตรงนั้นมีสระว่ายน้ำด้วย ขึ้นมาวันนี้ ขึ้นมาวันนี้นะ ขณะนี้อุณหภูมิน่าจะประมาณ19องศา
มันมีสองหุบนะตรงนี้
ไปไหนแล้ว ใช่ มัมมัมมัม คุณน้องรอ
บ่อบัวคือไฮไลท์นะ
ลำปาง นี่ทุกคนที่พัก เฮ้ย มาม่า คือมันไม่มีที่พักอะไรแล้วทุกคน ดิ ที่พักที่นี่ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ พรุ่งนี้น่าจะถึงบ้านแล้วทุกคนโอเค ก็ตอนนี้ครับผมกลับถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เที่ยวเชียงรายทริปนี้ถือว่าสนุกมากเลยนะครับ
Okay.
โอเคสำหรับคนที่กำลังเดินทางหรือกำลังไปเที่ยวนะครับขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ วันนี้ที่คลิปนี้ผมได้ขึ้นไปบนดอยแต่ว่า <sighs> หมอกมัน เหมือนจะอยู่ไกลไปหน่อยนะ อ่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ และทริปเชียงรายนี้ Vlog ไปเชียงราย สวัสดีครับ